สวัสดีครับ คุณครูชื่อครูเจมส์วุฒิชัยภูเฉิดฉายนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาดนตรี เรื่องกำเนิดเกิดเป็นเสียงกันนะครับ เราจะใช้หนังสือเรียนเล่มนี้กันนะครับ อันดับแรกเลยให้นักเรียนหลับตา แล้วตั้งใจฟังเสียงต่อไปนี้ว่านักเรียนได้ยินเสียงอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้ยินเสียงอะไรบ้าง ไหนใครได้ยินเสียงนกร้อง หรือเสียงรถไฟ หรือเสียงอื่นๆ รอบๆตัวเราก็ได้นะครับ แต่เอ๊ะนักเรียนสงสัยไหมครับ ว่าเสียงที่นักเรียนได้ยินนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้ายังไม่รู้เราไปดูกันเลยครับ ว่าเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไร ไปกันเลยครับ
หลักการจริงๆ ที่ทำให้เกิดเสียงก็คือ การสั่นสะเทือนของวัตถุต่างๆ เมื่อมันสั่นสะเทือน ก็จะให้กำเนิดเสียง ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธี เช่น ดีด สี ตี เป่า ซึ่งเสียงก็จะต่างกันไปตามวัตถุที่ให้กำเนิดเสียง อย่างเสียงของคนหรือสัตว์ ก็เกิดจากการสั่นสะเทือนของอวัยวะในลำคอนั่นเอง ซึ่งความเร็วในการสั่นก็จะทำให้เกิดระดับเสียงที่ต่างกันได้ด้วย ถ้าความเร็วในการสั่นมาก ก็จะทำให้เกิดเสียงแหลมสูง ถ้าความเร็วในการสั่นน้อย ก็จะทำให้เกิดเสียงทุ้มต่ำ วัตถุชนิดเดียวกัน เลยทำให้เกิดเสียงได้หลายเสียงยังไงล่ะ
เมื่อเรารู้ว่าเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไร ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับที่มาของเสียงต่างๆ รอบตัวเรากันดีกว่า เสียงต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเรานั้นมีที่มาจากสองแหล่งที่มาใหญ่ ๆ คือ 1. เกิดขึ้นจากธรรมชาติ 2. ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติครับ เรามาดูเสียงที่เกิดจากธรรมชาติกันเลยครับ ว่ามีเสียงอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ
เสียงน้ำตก เสียงนกร้อง เสียงคลื่นทะเล และเสียงลมพัด เป็นต้น
ที่มาที่ 2 ของเสียงก็คือ เสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ เรามาดูกันเลยครับว่ามีเสียงอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ
เสียงกริ่ง เสียงรถวิ่ง เสียงเครื่องบิน และเสียงเครื่องดนตรี เป็นต้น
สรุปเนื้อหาในวันนี้นะครับ เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุต่างๆ เมื่อวัตถุต่างๆ สั่นสะเทือนก็ทำให้เกิดเป็นเสียงขึ้นมานั่นเองครับ และที่มาของเสียงก็มาจาก2ที่มาใหญ่ๆ ก็คือ เกิดขึ้นจากธรรมชาติ เช่น เสียงฝน เสียงลม เสียงนกร้อง เป็นต้นครับ และ 2 เสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ เช่น เสียงรถยนต์ เสียงรถไฟ เป็นต้นครับ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้บทเรียนนี้แล้ว อย่าลืมทำกิจกรรมในหนังสือเรียนกันด้วยนะครับ เป็นกิจกรรมที่ 17 จำแนกเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงที่แตกต่างกัน จะอยู่ในหน้าที่ 68 นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ